บ่เห็นเลยบ่เห็นเลย
เฮ้ยหน้าเราหน้าเรา
เห็นแต่เสียงอะแบบเอ้ยได้ยินแต่เสียงไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นแสง
เฮ้ยกูเห็นละ
เห็นได้ไงวะ
หน้าหินไม่แตกวะ
ไอเรา
ล็อกล็อก
บ้านไม่มาไม่มา
แตกหนึ่ง
บ้านมา
กูไหวไหมไม่ไหว
เฮ้ยหลังจะเก่งก็ยิงหลัง
โอ้ย นั่นลงไปแล้วนั่นลงไปแล้ว โอ้ เอาที่จริงเลยนะมันไม่นะ สวยงามมาก ยังยังเหลือเหลือเอ้า ไออาร์เก้าสามข้างล่างแต่ยังอ่ะเราหรือหรือสู้อยู่
แตกอาร์เก้าสามแผ่นเหลืองใครเว้ย
เออน่าจะแตกแล้วมั้ง โหอดอาร์เก้าสามเลย
ไอสัตว์แม่งโดนกูควิกซูมหัวแตก